สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพามาดูวิธีการจองคิวฉีดวัคซีนหมอพร้อมนะคะสำหรับคนในครอบครัวนะคะ คือเราไม่ต้องอสมัครหมอพร้อมใหม่ก็ได้นะคะ เราใช้เบอร์โทรศัพท์แค่เบอร์เดียวนะคะ โดยเราสามารถเพิ่มบุคคลในครอบครัวเช่นพ่อแม่บิดามารดานะคะ ญาติเนาะเข้าไปใน ไลน์นะคะ หมอพร้อมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็ กดเข้าไปใน ไลน์นะคะ พอมาอยู่หน้านี้นะคะ ให้พิมพ์คำว่าหมอพร้อมค่ะ ตรงช่องค้นหานะ นี่นะคะก็จะขึ้นมา คืออันนี้รถนะคะได้ทำการ แอดไลน์ไปแล้วเนาะแล้วก็เราก็ปิดเครื่องไปแล้ว แล้วแบบเราอยากจะจองฉีดวัคซีนเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาใหม่นะคะ ก็มันจะโชว์ขึ้นแบบนี้นะ ให้กดคำว่าแชทนะคะ พอกดคำว่าแชทเสร็จนะด้านล่างจะมีเมนูขึ้นนะคะ กดคำว่าเมนูเนาะ แล้วทีนี้นะคะ ก็ให้เข้าไปที่ แก้ไขข้อมูลส่วนตัวและบริการอื่นตัวนี้ค่ะ พอกดตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะ ในหน้าแชทเนี่ย อ่า โชว์แบบนี้นะคะ ก็ให้กดที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวค่ะ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะ ทุกคนสังเกตมันจะมีคำว่าเพิ่มบุคคลอื่นเนี่ย เราก็สามารถกดเพิ่มบุคคลอื่นนะคะ แล้วก็เรียกเลือกนะคะว่าเป็นบิดามารดาบุตรธิดาหรือว่าญาตินะ สมมุติว่าเป็นญาติเนี่ยเนาะ เราก็กดนะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราใส่นะคะ กรอกชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนเนาะ แล้วก็กดถัดไปนะ แล้วก็กรอกข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเขาก็จะให้เราจองนะคะ วันที่นะคะที่เราจะฉีดวัคซีนแล้วก็กดตกลงไปนะคะ ก็คือจะมาบอกว่าให้ไม่เราไม่ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์หลายเบอร์ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะเราแค่มาเพิ่ม เพิ่มบวกเพิ่มนะคะ บวกเพิ่มบุคคลอื่นตรงนี้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์หลายเบอร์ในการสมัครหมอพร้อมนั่นเองนะคะ ที่รถต้องการจะสื่อในวันนี้เนาะก็ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel นะคะ ขอบคุณค่ะ